สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจ้าหน้าที่เผยแล้วพิ้งกี้นั่งฟังธรรมะทุกวันหลังเข้าเรือนจำสังคมยังคงพูดถึงไม่หายสำหรับกรณีที่ศาลอาญาไม่ให้ประกันตัวนางเอกคนดังพิ้งกี้ สาวิกาและครอบครัวในคดีแชร์ลูกโซ่ forex ทรี ดี ซึ่งถูกดำเนินคดีในสามข้อหาคือร่วมกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนคดีนี้รวมผู้เสียหายเกือบ หนึ่งหมื่น คนและมีการกู้ยืมเงินกันมีความเสียหายเกือบ สองพันห้าร้อย ล้านบาทโดยทางเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้โพสต์เผยถึงความคืบหน้าของสาวพิ้งกี้และคุณแม่ระบุว่าตอนนี้พิ้งกี้และแม่ยังไม่ได้มีการร้องขออะไรเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ไม่ได้มีความเครียดใดๆเกินปกติและไม่มีการเก็บตัวอยู่คนเดียวระหว่างวันพิ้งกี้มีการพูดคุยกับแม่และคนอื่นๆในห้องกักตัวพิ้งกี้และแม่ปฏิบัติตามกิจวัตรประจำวันตื่น ห้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็กินข้าวออกกำลังกายดูทีวีที่จะมีการเปิดสารคดีธรรมะ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ